เอาละครับติดแล้วครับคันนั้นนะครับ ต้องเอาเจ้าโกเบไปช่วยครับ หนัก นะครับขึ้นไม่ไหวเลย แรงเครื่องไม่ไหวก็แรงดันแหละครับ สวัสดีครับท่านที่ติดตามเพจของหจก.TIANCHAI สองห้าสองหกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมเข้ามายังบริเวณการก่อสร้างสนามบินนานาชาติอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้นะครับมาดูความชุลมุนวุ่นวายความอลหม่านนะครับ ความยุ่งยากนะครับ ความมีศักยภาพของการทำงานนะครับสารพัดความเลยครับวันนี้นะครับมาชมกันนะครับรถแออัดยัดเยียดนะครับเพราะว่าพื้นที่ที่ เข้าไปเอาลูกรังนะครับเป็นพื้นที่ที่คับแคบแล้วก็ต้องเบียดเสียดทานนะครับ นะครับทุกเรื่องทุกอย่างมารวมอยู่วันนี้บันเทิงแหละครับวันนี้นะครับ มาชมกันนะครับ อันนี้ ฮิโน่นะครับจากเสน่ห์ฟาร์มห้วยแถลงครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีรถมาจากห้วยแถลงจากกลาดนะครับ ซึ่งเป็น บ้านใกล้เรือนเคียงของอ ชาว TIANCHAI นะครับ ไปแล้วครับ นี่ครับเจ้าโกเบพยายาม ทำทางให้วิ่งอย่างสะดวกสบายครับตรงไหนที่ซอฟตรงไหนที่หล่มตรงไหนที่เลนก็ขุดออกแล้วก็เอาดินแห้งมาใส่ นะครับเพื่อที่จะได้วิ่ง ได้อย่างสะดวกนะครับอันนี้เริ่มเอาลูกรังไปสต็อกครับ เก็บไว้รองพื้น ทำรันเวย์นะครับ บริเวณพื้นที่ สองพัน กว่าไร่ครับ มีพื้นที่ดินให้เลือกใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นดิน ล้วนอย่างดีไม่ว่าจะเป็นดินลูกรังนะครับอยู่ในบริเวณนี้เสร็จเบ็ดเสร็จนะครับ แออัดยัดเยียดไปด้วยรถสิบล้อนะครับบรรดารถสิบล้อฝูงรถสิบล้อนะครับ เต็มเลย ไปแล้วครับ หนึ่งคัน สองคัน ตามมาครับ เรือที่สอง เนื่องจากทางท่าอากาศนะครับไม่ อนุญาตให้คนภายนอกนะครับเข้ามาชมนะครับก็ ท่านที่อยากชมนะครับการก่อสร้าง สนามบินนานาชาติก็ ชมกันได้ในทางเพจของหนจก TIANCHAI สองห้าสองหกนะครับ เอาละครับติดแล้วครับคันนั้นนะครับ ต้องเอาเจ้าโกเบไปช่วยครับ หนัก นะครับขึ้นไม่ไหวหนืด แรงเครื่องไม่ไหวก็แรงดันแหละครับ ไป เอาลองดู นะครับชิมลางลองชิมลางดูนะครับ แต่คันนี้สามเที่ยวสี่เที่ยวแล้วครับไปได้นะครับ มีบางคันที่เที่ยวแรกๆอาจจะไม่ไหวนะครับ ไอ้เจ้าซูโม่ ไป นะสบายมาก รถจากเสียบูสระแก้วนะครับ มาแล้วครับเสือเท่าจากชลบุรีครับ ชื่อตาทิ้งครับคนนี้ นะครับ สิบล้อมาอยู่นานแล้วครับสอง วิคผ่านไปนะครับ พุ่งมานะครับ สองสี่แต่งสวยแต่งหล่อครับคันนี้นะครับหนักกระจกจนจะไปไม่ไหวแล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ